สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เย็นนี้มาให้อาหารปลานะครับผม เดี๋ยวให้ปลาดุกก่อนครับ ส่วนปลาใหญ่นี้เอาไว้รอบต่อไป ปลาดุกครับ ไปลุ้นกันครับปลาดุกขึ้นกินดีไหมครับผมเพื่อนๆอาหารปลาดุกเม็ดเล็กนะครับมันชอบอยู่แล้วครับ เดี๋ยว แผนกล้องมาก่อนนะครับ นี่ครับ ปลาดุกมาแล้วมารอแล้วครับเพื่อนๆมารอแล้วจัดไป เที่ยวนี้น่าจะโอเคครับ เที่ยวที่แล้วโอ้ นะครับเที่ยวนี้กินดีครับผม เดี๋ยวให้ปลาดุกข้างนอก ปลาด้านนอกก็ให้ นี่ครับปลาดุกอยู่ข้างนอกตัวนี้กินเก่ง น่าจะโตไวนะคือ อยู่ข้างนอกนี่ครับ ปล่อยออกข้างนอกแล้วเขาก็รอด แต่ข้างในนี้เอามาใหม่ครับ ดู กินดีแบบนี้ก็ใหญ่ไว้ครับพี่น้อง เขากินดีแบบนี้ บรรยากาศดีครับวันนี้ ยังไม่มืด ตัวเท่านิ้วมือนะครับนิ้วก้อยตอนนี้2.50 บาท เดี๋ยวเลี้ยงไปสักเดือนหนึ่งก็ ใหญ่ครับน่าจะป่นได้ ป่นวันละ2 ตัวนี่ก็โอเคแล้ว มันจับง่ายครับเลี้ยงในกระชัง เป็นปลาดุกอุยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นรัสเซียเด้อครับ ถ้ารัสเซียนี่เนื้อมันไม่อร่อย เนื้อมัน หยาบๆแข็งๆ อ้าวปลานิลมาแล้ว นี่ครับมีปลานิลใหญ่มากินกับปลาดุกข้างนอกนี่ อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นปลานิลใหญ่ขึ้นมาตัวนึง นั่นนะครับปลานิลนะครับ เท่าฝ่ามือแล้วครับเดี๋ยวให้อาหารเขาอีกก่อน นี่ครับปลานิลตัวใหญ่แล้ว เอาลูกเอากินกินกิน เนี่ยปลานิล ตัวอ้วนดีนะครับ นานแล้วไม่ได้เจอเขาครับ เนี่ย กินอาหารงับงับงับเลย ไปครับไปให้อาหารปลานิลในกระชังต่อเลย เอาละครับ อาปากรอทุกวันเลย เอ้า ลุย เอาลุย <laughs> โอ้ดูครับ ดูครับ กินแป๊บเดียวหมด เอาลุย เอาทางนี้ด้วย กินเก่งกันใหญ่ไว้พี่น้อง เอ้ยเดือดการขนาดบัด นี่ครับทับทิมสีเหลืองชมพูชมพูชมพู มีทั้งหมด3ตัว คือเห็น2ตัวนอนมาในบัด อีกตัวหนึ่งไปใส่นอทับทิม ชมพูผสมดำคือบ่เห็นเนาะ ตัวที่อยู่ใต้น้ำมันจะตัวใหญ่นะครับปลานิลสังเกตครับ มันปลิวเข้าฝั่งมันก็บ่ย่ำตอนไปกินเอามาถ่ายอยู่ตรงกลาง นั่นไงครับสีส้มดำอยู่นู่นอยู่ไกลๆนะ เห็นครบแล้วบัดนี้3ตัว สลิดรอแล้วครับไปที่สลิดกันครับผม พี่ลิดเรานะครับไม่ใช่ทิศสลิดนะครับ ทิศสลิดนั้นอยู่นครสวรรค์ครับผม <laughs> ทิศสลิดอยู่นครสวรรค์ครับ คนละสลิดนะครับผม กินลูก อ้าว ปลาสลิดผมตุเย่ไปตัวหนึ่งครับ นั่นนะครับเพื่อนขอบๆนะ โอ้โดนอะไรไม่รู้ครับ โอ้ ตุเย่ไปแล้วครับหนึ่งตัว โดนอะไรกัดไม่รู้ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาตักออกครับ เดี๋ยวเน่าใส่แล้วเป็นเชื้อโรค อย่าบอกนะครับว่าปลาบึกกินครับ มีปลาบึกอยู่นั้น2ตัว ไม่เห็นมันขึ้นมากินอาหารสักที น้ำแห้งเร็วมากเลย เอาละครับ เดี๋ยวไปดูปลาเผาะกันครับ เป็นยังไงวันนี้พี่เผาะ เมื่อเช้านี่หวานอาหารไม่ขึ้นมากินเลย กลับมาตอนเย็นก็อาหารก็หมด หรือว่ามันกินอยู่ เอาลองดูครับผมเพื่อนๆปลาเพาะเด้อปลาเพาะ มากินอาหารกินอาหาร ต้องรอสักหน่อยครับ ให้เพื่อนเห็นอาหารก่อน เงียบ ในระหว่างนี้ก็ให้อาหารข้างนอกด้วยเอาไป นอกกระชัง ปลาเผาะไม่ขึ้นมากินเลย เป็นอะไรเนี่ย ยังไม่มีตัวใดโผล่ขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว สอง สาม เอาละครับ มาแล้วครับ มาแล้วเพื่อนๆ มาแล้วครับ มาแล้ว เอามาแล้ว วางไปอีก เอา หว่านลงไปอีก เอาละครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ